Vivo X60 Pro Plus เตรียมเปิดตัว 21 มกราคมนี้ อาจจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 875 HUAWEI P50 Series จอจัดเต็มกล้องซูมถึง 200 เท่า พร้อมจอ refresh rate 120Hz และการชาร์จที่เร็วถึง 135 วัตต์ ลุ้นเปิดตัวเร็วๆนี้ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอทีครับ
捕捉那。
พูดข่าวไอทีในคลิปนี้มาพูดถึงโทรศัพท์มือถือตัวแรงของ vivo ที่จะเปิดตัวในเร็วๆนี้ กับการชาร์จที่เร็วของโทรศัพท์มือถือเรือธงภาคต่อของ Huawei ก่อนไปรับชมข่าวสารฝากเพื่อนกดถูกใจกด Subscribe ช่องของเราด้วย เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่เรามาอัปเดตแบบนี้กันเป็นประจำทุกๆวันครับ Vivo X60 Pro Plus ได้ผ่านการรองรับจาก CCC ไปเมื่อก่อนหน้านี้ไม่นานนะครับ หลังจากที่ได้มีการโปรโมทภาพรวมถึงชิปเซตต่างๆ ว่าเขาจะใช้เป็น Snapdragon XXX เน้นกล้องเทพพร้อมกับเลนส์ ZEISS ตามข่าวที่ออกมา ล่าสุดก็ได้มีข่าวมาเพิ่มเติมว่าตัว X60 Pro Plus อาจจะมาพร้อมกับชิปเซต Snapdragon 875 ซึ่งยังไม่มีการเปิดตัวในตอนนี้นะครับนอกจากนี้แล้ว vivo ยังได้ประกาศการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ว่าจะเปิดตัวในวันที่ 21 มกราคมที่จะถึงด้วย โดยข้อมูลนี้มาจาก Twitter ของนักปล่อยข่าวหลุดแห่งหนึ่งนะครับในต่างประเทศ ซึ่งได้บอกว่าโทรศัพท์มือถือ Vivo X60 Pro Plus จะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 875 ซึ่งเป็นชื่ออย่างไม่เป็นทางการ และเป็นรุ่นอัปเกรดจาก Snapdragon 865 Plus ด้วย แทนที่จะเป็น Snapdragon 888 ตามที่หลายๆคนคาดเดาเอาไว้ ฝาหลังของตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้จะมี 2 แบบ มีตั้งแต่แบบหนังแล้วก็แบบธรรมดา ซึ่งแบบหนังก็จะมีสีส้มแล้วก็สีดำยิ่งไปกว่านั้นข้อมูลนี้เนี่ยก็สอดคล้องกับแหล่งข่าวขาประจำอย่าง Digital Chat Station ที่ได้ระบุว่า Qualcomm นั้นกำลังผลิตชิปเซ็ตในรหัสใหม่ ชื่อว่า SM8250UHF ที่อาจจะเป็นชื่อว่า Snapdragon 870 ที่สามารถทำสัญญาณความเร็ว clock CPU ได้ถึง 2.84 GHz และยังได้รับระดับการขึ้นแท่นนะครับความเร็วถึง 3.19 GHz อีกด้วย ซึ่งรวมถึงความเร็วของ CPU ก็จะสูงเช่นเดียวกันครับ นอกจากนี้ vivo ก็ได้มีการโพสต์ภาพโปรโมทเปิดตัวของตัว Vivo X60 Pro Plus ลงบนสื่อสังคมออนไลน์ของจีนหรือ Weibo แต่ยังไม่เปิดเผยอะไรมากมายนักนะครับเกี่ยวกับข้อมูลหรือสเปคของตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ แต่ในเบื้องต้นคาดการณ์ว่ารุ่นนี้จะมาพร้อมกับหน้าจอเจาะรูวางกล้องหน้าไว้บนหน้าจอสำหรับกล้องเซลฟี่ ซึ่งหน้าจอจะมีความคมชัดแบบ AMOLED ขนาด 6.56 นิ้ว refresh rate 120 Hz สแกนนิ้วมือฝั่งใต้หน้าจอ และกล้องระดับเทพอย่างเลนส์ ZEISS เข้ามาร่วมในการพัฒนาด้วยเหมือนกับรุ่นน้อง Vivo X60 และ 60 Pro ครับเหลือเวลาอีกเพียงไม่กี่วันเท่านั้นเราคงจะได้เห็นการเปิดตัวของโทรศัพท์มือถือ Vivo X60 Pro Plus รุ่นนี้กันแล้ว ซึ่งจะตรงกับข้อมูลที่เราพูดก่อนไหม เขาจะเปิดตัวในเวลา 18:30 น.ตามเวลาประเทศไทยของวันที่ 21 มกราคม มารอติดตามกันนะครับว่ารุ่นนี้เปิดตัวแล้วเนี่ยมีอะไรเด่นหรือตามข่าวหลุดของเราไหม ไว้มาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถัดมาที่ข่าวที่ 2 ครับ อันนี้มาพูดถึงโทรศัพท์มือถือหัวเว่ยที่จะเปิดตัวในอนาคตเหมือนกัน อันนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามีจุดเด่นค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ ข้อมูลดังกล่าวถูกเปิดเผยมาจากแหล่งข่าวหนึ่งนะครับในสื่อสังคมออนไลน์ของจีนหรือ Weibo ซึ่งอ้างว่าเป็นหนึ่งในผู้ทดสอบ Huawei P50 Series อยู่ในขณะนี้ โดยเปิดเผยว่า Huawei P50 Series ทุกรุ่นจะมาพร้อมกับจุดเด่นในเรื่องของชิปเซ็ต Kirin 9000 และ 9000e บนดีไซน์จอเจาะรูมีค่า refresh rate 90 Hz ในรุ่นปกติและ 120 Hz ในรุ่นท็อป โดยแหล่งข่าวระบุว่าคุณภาพของหน้าจอจะไม่แพ้กับ Xiaomi Mi 11 ที่ได้ใช้หน้าจอที่ดีที่สุดบนอุตสาหกรรมสมาร์ทโฟนณตอนนี้เลย ด้านของการถ่ายภาพ Huawei P50 Series จะยังคงมีระบบกล้องที่พัฒนาโดย Leica คล้ายกับ Mate 40 Series แต่ล้ำกว่านั้นด้วยเทคโนโลยีการซูมถึง 200 เท่า ช่วยให้ซูมได้ไกลมากขึ้นกว่าเดิม และในส่วนของระบบการชาร์จที่เร็วมากๆ ซึ่งในรุ่น P50 รุ่นปกติจะชาร์จเร็ว 66 วัตต์นะครับ เร็วกว่าปกติเยอะเหมือนกัน แล้วก็ชาร์จแบบไร้สายถึง 50 วัตต์ครับ ส่วนรุ่นท็อปเนี่ยเรียกได้ว่าชาร์จไวเหนือแสงหรือเปล่า ชาร์จไปถึง 135 วัตต์ ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยทีเดียวของวงการสมาร์ทโฟนนะครับ นอกจากนี้ Huawei P50 Series จะมาพร้อมกับลำโพง 4 ตัว รอบทิศทาง พร้อมกับอัปเกรดมอนิเตอร์สั่นนะครับ แล้วก็รวมถึงระบบปฏิบัติการ EMUI 11 ไม่ใช่ Harmony OS แต่อย่างใดนะ แต่ก็ไม่แน่ว่า Huawei อาจจะวางจำหน่ายแยกเป็น 2 เวอร์ชันก็เป็นไปได้ ในเบื้องต้นคาดว่า Huawei P50 Series จะเปิดตัวให้เราได้เห็นกันในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคมปีนี้ อย่างไรก็ดี ข้อมูลเบื้องต้นทั้งหมดยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการ ไว้ถ้ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเนี่ยเราจะมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับ และนี่แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆแล้วกันของเราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย